ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่สนใจนะคะนำรถของท่านเนี่ยเข้าประกวด และท่านไหนนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากจะแวะเวียนไปชมบูธกิจกรรมของเรานะคะ Honda A2C Motorbike นะคะเรียนเชิญได้ที่หลังบูธกิจกรรม
กำลังเดินเยี่ยมชมภายในงานนะคะ เรามีหลากหลายจุดบริการให้ทุกท่านได้ชมเลยนะคะ และย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ไอเดียในเรื่องของการแต่งรถนะคะ วันนี้เรามีสำนักแต่งกว่า 40 สำนักมารวมกันที่ในงานนี้แล้วนะคะ
ถูกต้อง
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกับพี่ๆเขาได้เลย
เรียกได้ว่าเจ้าสำนักมาเองเลยนะคะทั้ง 40 สำนักทั่วประเทศนะคะที่จะมาให้ไอเดียแล้วก็ให้ความรู้นะคะสำหรับผู้ที่อยากจะแต่งรถนะคะเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Honda ADV 350 รวมถึง Honda Dash 125 ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่แวะเวียนไปที่บูธ